บรรยากาศยามเย็น ริมแม่น้ำปิงนะครับณ ลานลอยกระทงสายไหลประทีปพันดวง นะครับ เห็นบรรยากาศ หน้าหนาวนะครับ บรรยากาศสะพานแขวน ที่จังหวัดตากนะครับ มีโอกาสลองแวะมาเที่ยวมาดูมาชมกันได้นะครับ เดือนหน้าครับลอยกระทงสายไหลประทีปพันดวง บริเวณนี้นะครับ สายแม่น้ำปิงเวิ้งว้าง ละลานตาครับ ครับวันนี้เรามาชม สายน้ำปิงที่แสงสีส้มตกกระทบพอดีนะครับ สวยงามครับ บรรยากาศดีครับลมเย็นๆ นี่ครับท่ามกลางแม่น้ำนะครับ วันนี้น้ำปิงเยอะเลย นะครับ แสงสีสวยๆงดงามครับ เห็นไหมครับ